พัทโทรูปที่หกพระครูปฏิการวรพัฒน์จตสโร รูปที่เจ็ด
สุวรรณชีพ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
สัมมา สัมพุทธัสสะพุทโธ วิชาจรณะ
สุงวิสุงรักขณทายาติสรเนวิสุงวิสุงรักขณทายา อิมยังพันเต วิสุงวิสุง
เฉลิมพระชนมพรรษาครบ
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا.
อภิบาลประทานพร ให้ตายให้ใต้ฟ้า
และรู้ความจริง
ข้าได้มีอยู่ ล้วนพระองค์คงคือพระองค์ผู้ ข้าเป็นหนี้พระคุณพระเยซูทรงพลีชีวิตเพื่อไทย จนวันตาย พระองค์ทรงรักข้า
จันโทปนรโสยะถา มณิโชติราปริปุเรนติสาคารังเอวะเม อิคายุโก ภวสะสันตุมาเตภวะ
ครับเรียนเชิญนะครับ ร่วมบันทึกภาพพร้อมกันนะครับเครื่องแบบอบ